เบญจศีล การไม่ทำความชั่ว หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ควรปฏิบัติ ในบางหัวข้อจะเป็นคำสอน คำตักเตือน คำแนะนำที่ไม่ให้ทำชั่วทั้งหลาย ทั้งกาย วาจา ใจ การทำความชั่วความผิด ทางศาสนาพุทธจะเรียกว่าการทำบาป เกิดผลให้ผู้ทำผิดจะมีความทุกข์ ชีวิตไม่มีความสุข เราทุกคนจึงควรละเว้นหรือหลีกเลี่ยงการทำความผิด ทั้งทางกาย วาจา และใจ
โอวาท 3 เบญจศีล สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน เมื่อครั้งที่แล้วได้รู้เรื่องศรัทธาพระรัตนตรัยไปแล้ว ว่าพระรัตนตรัยนั้นคือแก้วอันประเสริฐ3ประการ ประกอบไปด้วย พระพุทธ คือพระพุทธเจ้า พระธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์ คือผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
น้องๆเคยได้ยินคำว่า โอวาทสามกันไหมคะ โอวาทสามนั้นก็คือหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา และเป็นโอวาทที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่พระสงฆ์ค่ะ ซึ่งโอวาทสามนั้นจะประกอบไปด้วย การไม่ทำความชั่ว การทำความดี และสุดท้ายคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะ ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปเรียนกับหนึ่งในโอวาทสามก่อนค่ะ เรามาเรียนรู้กับการไม่ทำความชั่ว หรือเบญจศีลกันก่อนนะคะ เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
เอาละค่ะน้องๆ ตอนนี้ที่โรงเรียนของพัด เต้ย เบิ้ม พักเที่ยงแล้ว เรามาดูกันสิคะ ว่าพักเที่ยงแล้ว เด็กๆทำอะไรกัน
นั่นเสียงนกร้องนี่เพื่อนๆ เราไปดูกันดีกว่า
นั่นไงลูกนกบนต้นไม้ เอาลงมาเล่นดีกว่าเพื่อนๆ พัด เอาไม้เขี่ยเลย เราจะเอาก้อนหินปา
จะดีเหรอ เราว่ามันจะตกลงมาตายนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เด็กๆ ทำอะไรกันคะ
เมื่อสักครู่พวกผมได้ยินเสียงนกร้องครับ เลยเดินหา เห็นลูกนกอยู่ด้านบนเลยจะเอามันไปเล่นกัน
ด้วยการเอาไม้เขี่ยและเอาก้อนหินปาเหรอคะ นักเรียนคะ การที่เอาไม้ไปเขี่ย หรือเอาก้อนหินไปปาลูกนกนั้น เราอาจจะทำให้ลูกนกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นถือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งคือ เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้ายหรือฆ่าสัตว์เลย เด็กๆลองคิดว่าถ้าเป็นตัวของเราเอง มีคนเอาก้อนหินมาขว้างปา เราก็ยังรู้สึกไม่ชอบ รู้สึกเจ็บ สิ่งมีชีวิตอื่นๆก็เช่นเดียวกันค่ะ
ครับคุณครู พวกผมจะไม่ทำร้ายหรือเบียดเบียนสัตว์อีกแล้วครับ
ดีมากค่ะเด็กๆ เพราะการที่เราไม่ทำความชั่วนั้น ถือเป็นการปฏิบัติตามหลักธรรมได้เหมือนกันนะคะ
ได้ด้วยเหรอครับคุณครู แค่เราไม่ทำความชั่ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่นักเรียนทำเป็นการผิดศีลคือการรังแกสัตว์ ตามหลักโอวาท3ในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่สอนให้เราไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดี และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ รู้แบบนี้แล้วต่อไปอย่าทำอีกนะคะ
ครับคุณครู
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ วันนี้เพื่อนๆของเราเกือบทำผิดศีลไปหลายข้อเลยนะคะ การไม่ทำความชั่วทั้งปวงนั้น เราจะต้องไม่ทำความชั่ว ทั้งกาย วาจา และใจนะคะ ซึ่งจะตรงกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเบญจศีล หรือศีลห้านั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรากลับไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เราจะได้ไม่ทำผิดเหมือนพัดกับเบิ้ม
ข้อที่ 1 เว้นจากการเบียดเบียน รังแก ทำร้าย หรือฆ่าสัตว์ ดังที่ครูการดาได้สอนเด็กๆไปเมื่อสักครู่นะคะ ข้อที่ 2 เว้นจากการลักขโมย หยิบฉวยเอาสิ่งของของคนอื่นที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อที่ 3 เว้นจากการนอกใจคู่ครอง การไม่ซื่อสัตย์ หรือแย่งคนรักจากผู้อื่น ข้อที่ 4 เว้นจากการพูดปด พูดคำหยาบ เพ้อเจ้อ ไร้สาระ ข้อที่ 5 เว้นจากการเสพสิ่งมึนเมาต่างๆ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ แต่ที่ครูการดาสอนยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ มีใครจำได้บ้างไหมคะ ว่ามีเรื่องอะไรอีกนะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องโอวาทสามการไม่ทำความชั่ว คือละเว้นจากการคิดชั่ว คือคิดในสิ่งที่ไม่ดีทั้งกับตนเองและผู้อื่น การพูดไม่ดี คือการพูดใส่ร้ายผู้อื่น พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อเช่นนักเรียนพูดจาหยาบคายใส่กัน หรือเต้ยพูดกับพลอยว่า เพลินเป็นคนนิสัยไม่ดี ขี้ขโมย ทั้งที่เพลินไม่ใช่คนแบบนั้น เต้ยพูดให้ร้ายคนอื่นแบบนี้ ก็คือการพูดไม่ดีนะคะ ทำชั่วคือการกระทำสิ่งใดๆก็ตามที่ทั้งตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน เช่น การขโมยของก็เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วทำให้พ่อแม่เสียใจอีกด้วย และนอกจากนั้นเราก็ควรประพฤติดีให้สม่ำเสมอ ทั้งกาย คือการทำดี เช่น นักเรียนเป็นคนรับผิดชอบทำการบ้านส่งครูตามเวลา วาจา คือการพูดดี พูดจาสุภาพ ไม่หยาบคาย และจิตใจ คือการคิดดี เช่นคิดจะทำข้อสอบด้วยตนเอง ไม่ลอกเพื่อนเป็นต้นค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือ การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสเบิกบาน ถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์ก็จะส่งผลให้เราทำดี พูดดี และคิดดีนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ไม่ทำความชั่วตามหลักโอวาท3และเบญจศีล ซึ่งเป็นข้อควรละเว้นในการปฏิบัติที่มี5ข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับครั้งต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องของการทำความดีตามหลักธรรม เบญจธรรม และสังคหวัตถุ4จะเป็นอย่างไรนั้น น้องๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมนำหลักธรรมที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ